ก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ใน Roblox Anime Last Stand เช่นเคย ก็ในวันนี้เราจะมาดูความสามารถที่เป็นสกิลลับนะครับของริมุรุนะครับ ซึ่ง เงื่อนไขของมันก็คือเราจะต้อง craft สกิลที่เป็นอยู่ใน สกิล craft ของริมุรุนะครับทำให้ครบทุกอัน แล้วมันก็จะปลดสกิลลับขึ้นมานะครับ ก็เดี๋ยว วิธีเล่นเนี่ย เดี๋ยวมาดูทีมก่อน โอเคสำหรับทีมนะครับก็ เราจะเอาริมุรุนะครับขึ้นเป็น lead นะครับ เพื่อที่จะใช้ไอความสามารถ lead ของกอดลี่นะครับ ส่วนตัวที่2เนี่ยผมจะเอาเป็นตัวที่ ใช้ค่าอัพถึง 1 ล้านขึ้นไปนะครับ ตัวต่อไปนะครับเป็นตัวที่ 3 4 5 ก็คือผมจะเอาตัวที่มันวางได้หลายตัวมานะ เดี๋ยว จะไปรู้อีกทีว่ามันต้องเอาตัวที่วางได้หลายตัวมาทำไม โอเค ตัวสุดท้ายก็จะเป็นตัวฟาร์มตัง โอเคครับ วางตัวฟาร์มตังไป แล้วก็ auto upgrade ไปเลย ทีนี้เราก็วางตัวที่เราจะอัพให้ตันไปนะเราจะวางรูรูทแล้วก็ auto upgrade ไว้ แล้วก็วางเรโมรุ ต่อไปเราก็จะ ทำ เลือกฟอร์มก่อนทูดากอนแล้วก็ เปลี่ยนธาตุทีนี้เราจะทำให้ครบทุกธาตุเพื่อที่จะเอามาทำ skill craft ให้ครบนะ โอเค ก็ทำไปเรื่อยๆ ไม่ผมลืมกิน ก็กินก่อน โอเค อันนี้ แล้วก็อัพธาตุอัพ skill ไปให้หมด โอเค เดี๋ยวตรงนี้น่าจะไม่ต้องตัดจะได้ดูให้เข้าใจนะ อันนี้ก็คือเล่นตามปกติไปก่อน เปลี่ยนธาตุ โอเคธาตุน้ำ เราก็ทำอันนี้วนไปเรื่อยๆนะครับ จนทำ ครบทุกอันที่มันต้องการแล้ว ในของ skill advance พอเรากินอันนี้ครบแล้วต่อไปก็ให้เรากดที่ True Dragon นะครับ แล้วก็กินตัวที่เราอัปเกรด เรียบร้อย ทีนี้เราก็กด skill craft ให้หมดเหมือนเดิม มีอะไรขึ้นมาก็กดไปให้มันหมดทุกอัน ต้องดูดีๆนะครับ เพราะว่าเรากดบางอันไปมันก็จะมีอีกอันขึ้นเด้งขึ้นมาเหมือนกัน กดให้หมดนะ โอเค มันจะมี skill เนี้ยที่มันจะโคตร lag เลย skill ที่มัน ปล่อย summon ออกมา ปล่อยมาโคตรเยอะเลย นี่ lag จัด โอเค พอเราอัพครบปั๊บก็จะมี skill อาสทอสขึ้นมานะครับ อันนี้ก็จะเป็น skill ที่จะพาเราไปร่างที่เป็นขั้นสุดยอดนะแต่ว่าเราจะยังไม่กด นี่นะ skill มันยัง ไม่หมดนะ โอเค พอกดไม่ได้วันนี้แล้วก็คือหมดละ ทีนี้ให้เราวางตัวพวกนี้ ทั้งหมดเลย โอเค นี้ 7 ตัว แล้วก็ใช้โซกัตเทนี่กินไป พอกินปั๊บเราก็จะได้เปอร์เซ็นต์ damage ตรงนี้เพิ่มขึ้นมานะครับ โอเค นี่เป็นเหตุผลที่ว่าเราทำไมต้องเอาตัวที่ placement เยอะมานะครับ เพราะว่าเราจะทำเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ได้ มากกว่าตัวที่วางได้แค่ตัวเดียวนะ ทีนี้เราก็กินไปเรื่อยๆจนครบทุกตัว แต่คือถ้าเราจะเล่นแบบว่าให้ไวกว่านี้ก็คือจริงๆเราไม่ต้องถึงกับเอาพวกนี้มาก็ได้นะ3ตัวนี้ คือเอาตัววางplacement เดียวมาก็ได้ เพราะว่า คือไม่ต้องเอาเยอะขนาดนี้มันก็กดไปกดไออาร์สทอสไปมันก็โหดอยู่แล้ว แต่นี่คือมันจะ ได้สุดกว่า แต่ว่าก็ใช้เวลาทำนานกว่าด้วย มาตัวสุดท้ายตัวเงินเรา เรียบร้อยพอกินครบแล้วมันก็คืออาร์สทอสเองเลย โอเคครับสำหรับ วิธีการทำเรมูรุที่ damage ประมาณนี้นะครับ ปลดล็อก skill อาร์สทอสก็มีประมาณนี้ นอกจาก skill อาร์สทอสนะครับก็จะมี skill อีก2 skill ก็ skill นี้ก็คือจะจัดการตัวที่ไม่ใช่บอสนะครับที่เลือดต่ำกว่า 75% แล้วก็มันก็จะเปลี่ยนให้เป็น Magic Skill นะครับ แล้วก็ถ้าไม่มีตัวที่ถูกจัดการเนี่ยมันก็คือจะ เปลี่ยนเป็นหยุดเวลาแทนนะครับ ทั้งแบบ 60 วิ ส่วนอีก skill หนึ่งก็คือ จะจัดการ ทุกตัวในระยะนะครับทันที แต่ว่าไม่มีผลกับบอส แล้วก็ skill นี้จะใช้ไม่ได้ในทัวร์นาเมนต์นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า